สวัสดีครับ บทต่อไปจะเป็นบทที่ 11 เรื่องการเขียนโครงหลังคา เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมไปที่เลเวลใดเลเวลหนึ่งก่อนก็ได้ จากนั้นไปคลิกคำสั่งที่ work plane นะครับคำสั่ง set ไปที่ grid line A เลือก grid line A โอเค พอกดโอเคปั๊บเนี่ยเขาจะถามว่า go to view เราจะไปทาง view ไหนนั่นเองนะครับที่เป็น view ของ elevation ก็คือจากทิศเหนือมองลงมาหรือทิศใต้มองขึ้นไป ผมจะให้ทิศเหนือมองลงมานะครับ เลือกวิวทิศเหนือ นั่นแสดงว่าพอเราคลิก Open View ปั๊บ grid line 1จะอยู่ด้านขวา ลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ grid line 1จะอยู่ด้านขวา เพราะเรามองจาก north นั่นเอง เราสามารถแต่งค่าตำแหน่งของรูปแบบของ grid line ได้ เช่นเดียวกัน การเขียนหลังคาในบทนี้ผมจะ follow แบบ step by step เลยนะครับ แบบยากๆ ไม่ได้ใช้เครื่องมือช่วยใดๆ ก็คือเขียนแบบดิบๆขึ้นมาเลย เหมือนเดิมครับ ไปที่คำสั่ง <coughs> structural beam ทีนี้เราจะต้องใช้พารามิเตอร์ของ family ที่เป็นเหล็กนะครับ ซึ่งยังมีไม่ครบถ้วน เราก็ไปกดคำสั่ง load family จากนั้นเราไปเลือกที่ structural framing เช่นเดิม เราเลือกจากคอนกรีตคราวที่แล้วให้เป็นsteel นะครับ หรือ light gauge steel ได้ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบว่าจะได้เหล็กประเภทอะไร ลองดูนะครับว่า light gauge ก็ได้ ถ้าต้องการใช้เหล็ก light gauge ตรงนี้ขอเลือกเป็น steel จะเลือกเป็นไทยแลนด์ก็ได้นะครับใช้เหล็กอะไรดี เราอาจจะเป็น rectangular อย่างนี้ก็ได้ square section นะครับ กด open เลย จากนั้นก็จะมีหน้าตัดให้เราเลือกโหลดมาเยอะแยะเลย ผมลองเลือกง่ายๆก่อนนะครับ ก็100คูณ50คูณ32กด Ctrl ค้างยังสามารถเลือกอันอื่นได้อีก อาจจะเป็น 50คูณ50คูณ32อ่ะลองผมขอใช้แค่2ไซส์นี้ก็พอ กดโอเคเลยครับ เห็นไหมฮะ Family ก็จะถูกโหลดมาละ ในที่นี้ผมขอเลือกเหล็ก100คูณ50ก่อน แล้วก็ใช้คำสั่ง draw ปกตินี่แหละครับทำการเขียนนะครับทำการเขียนเหล็กให้มีระยะเอียงเท่ากับ 30 องศา ก็เลือกง่ายๆอย่างนี้เลย ทีนี้เราจะเลือกZ <coughs> Escape ออกไปก่อนนะครับ เราสามารถเลือก Z justification เนี่ยให้ reference เนี่ยลากไปแล้วเนี่ย reference ที่ตำแหน่งใดของหน้าตัดทีนี้ผมขอเลือกเป็น bottom นะครับผมก็เลือกขอบเสาตรงนี้นะครับกำหนดองศาให้ได้ 30 นะครับเก็บเกิดจากอะไรครับที่กลายเป็นเส้นเดี่ยว เพราะว่าเรายังเลือก detail level เป็นแบบไม่ละเอียดนั่นเองเป็น coarse นะครับ เป็นหยาบๆเห็นไหมครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง model line แล้วทำป้อนค่า offset เนี่ยเท่ากับ 1,000 เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเขียนเส้นขนานกับแนว grid line 2นะครับลากจากบนลงล่างมาเลย แล้วผมก็เลือกที่เส้นครับ แล้วก็ไปใช้คำสั่ง extend ก็ได้ เลือกตรงนี้ใหม่ แล้วก็เลือกเหล็ก แล้วก็เพื่อให้มาชนกับตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกเหล็กจันทันที่เขียน แล้วใช้คำสั่ง mirror draw axis นะครับ เลือกให้กึ่งกลางคานแล้วก็วาดแกน mirror นั่นเอง เราก็จะได้หน้าจั่วละ แล้วเราก็ใช้คำสั่ง trim extend to corner นะครับ เพื่อให้เหล็กจันทันตัดกันนี่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยแต่งก็ได้นะครับ จากนั้นครับ ผมไปที่นะครับเลเวล1ก่อน ผมจะ Copy จันทันจาก grid line A ไป B ไป C ไป D ทำได้ไหม ก็ทำได้ ผมจะเปลี่ยนมุมมองมาที่ grid line 1นะครับ ไปที่คำสั่งเดิมนะฮะเซตแล้วมองที่ grid line 1ทีนี้ผมจะมองจากทางทิศตะวันตกนะครับ ก็คือขอเลือกเป็น west ละกันนั้น grid line A เมื่อเข้ามุมมองทิศตะวันตกแล้วเนี่ย grid line A จะอยู่ด้านซ้ายมือโอเคนะครับ จากนั้นผมครอบเลือกเฉพาะเหล็กจันทันแล้วใช้ฟิลเตอร์ช่วยเช่นเดิมนะครับ เลือกเป็น structural framing แล้วใช้คำสั่งอะไรครับ copy multiple คือคำสั่งเดิมนั่นเองนะครับที่เราใช้กันอยู่แล้ว เราก็จะได้จันทันที่หัวเสาโอเคนะครับ หรือบางท่านบอกว่า <coughs> อยากจะ Copy เลยเพราะมัน 4 เมตรอยู่แล้ว ก็ได้เหมือนกันนะครับ Copy ให้สมบูรณ์เลยนะครับ เอาใหม่นะครับ ไปที่ Set นะครับ แล้วไปที่ grid line 1นะครับ grid line 1กดโอเค มอง west เช่นเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเหล็กจันทัน filter check none นะครับ structural framing ใช้คำสั่ง copy ครับนะครับ multiple อย่างนี้ก็ได้นะครับทีละ 1,000 นะครับทีละ 1,000 แล้วก็ทีละ 1,000 อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ความชอบ จากนั้นก็เลือกเฉพาะชุดนี้ แล้วใช้คำสั่ง copy ก็เป็นชุดไป ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนอยากจะใช้คำสั่ง array ก็ทำได้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่ความต้องการใช้งาน นะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่ผมจะก๊อปเนี่ย เนื่องจากว่าตรงนี้สมมุติว่ามันมีพื้นหรือเป็นพื้นโครงสร้างชั้นรูฟอย่างเงี้ย เราขอลบตรงนี้ทิ้งไว้ก่อน เพื่อที่จะแต่งเหล็กตัวนี้ให้จบแค่ปลายขอบเสานั่นเอง นะครับ ผมก็ จะเปลี่ยนไปที่ grid line view ของ grid line A อีกครั้งหนึ่งนะครับ มองที่ทิศเหนือนะครับ ผมจะทำให้เหล็กตัวนี้จบแค่ตรงนี้ ทำได้อย่างไรนะครับ อาจจะใช้ model line ช่วยอีกครั้งหนึ่ง ก็คือตัวนี้ เราใช้วิธีก็คือยืดหดก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด นะครับ ตามตำแหน่งนี้ โดยใช้เส้น model line ที่มีอยู่ แล้วยังไงต่อครับ ไปที่ grid line 1ครับ ทิศมองทางทิศตะวันตกแล้วกัน อาจจะใช้คำสั่ง copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ filter ตรงนี้ยังไม่ได้ set VG เพื่อปิด grid นะครับ ก็เลยต้องใช้ filter ช่วย แล้วก็ copy 1,000 นะครับ 1,000 อย่างนี้ เราก็จะได้จะทำประมาณนี้ อันนี้คือ part แรกนะครับ ของเรื่องหลังคา